คุณตาสั่งซื้อขี้วัวมาอีกแล้วนะคะ กองใหญ่ สำหรับปลูกต้นไม้ใบหญ้าตรงนี้สำหรับสวนครัวแล้วก็เดี๋ยวแกก็คงสั่งแกลบดิบมาอีกนะคะ แกหมักแกลบดิบไว้หลายกองค่ะ อย่างน้อยปีถึงสองปีค่ะ แกลบหมักของคุณตา สุดยอดเลยบอกให้หยุดพักบ้างก็หยุดไม่ได้หรอกนะคะ คนแก่ ลูกหลานก็นานๆกลับมาที <laughs> อยู่กันสองคนตายาย ก็ปลูกผักสวนครัวแบ่ง ขายถุงละห้าบาทสิบบาท ก็เป็นความสุขของแกถามว่า คุ้มไหมกับการที่ขายทำได้เงินได้ทองเยอะแยะไหมก็ไม่ได้มากมาย แต่แกก็มีความสุขที่ได้ ใช้เวลาว่างผลิต ผักผลไม้ปลอดสารพิษขายให้ในชุมชนนะคะทุกคน ความสุขของผู้สูงวัยค่ะ ดีแล้วล่ะนะคะ ดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วเป็นโรคไม่สบาย